วันนี้อยากจะคุยรเรื่องผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นมากนะครับนี่คือเหตุผลที่เอเจลประสบความสำเร็จอย่างสูงในท้องตลาดนนานนนเนเื่องจากผลิตภัณฑ์ของเอเจลนั้นเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลกและก็เป็นตัวที่โดดเด่นที่สุดณเวลานี้ครับทำไมต้องเป็นผลิตภัณฑ์ของเอเจลครับก่อนอื่นอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงครับวันนี้เนี่ยสุขภาพของคนมีการเปลี่ยนแปลงจากอดีตถ,ถึงปัจจุบันนะครับในอดีตพวกเราจะเจ็บป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคที่เกิดจากการติดเชื้อเช่นเป็นอหิวาตการโรคนะครับ วันโรคต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้คนที่เป็นโรคเหล่านี้เสียชีวิตไม่มีอีกแล้วนะครับในปัจจุบันนี้นะครับจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อมนะครับเช่นอะไรบ้างครับเบาหวานความดันหัวใจอัมพาตนะครับและโรคที่น่ากลัวอีกโรคหนึ่งคือเรื่องของมะเร็งนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของคนไข้ที่เป็นอัมพาตครับคนไข้ที่เป็นอัมพาตเนี่ยไม่สามารถดูแลตัวเองได้และก็สุดท้ายก็อาจจะต้องนอนและมีคนมาป้อนข้าวป้อนน้ําตลอดชีวิต ผมไม่มีใครใช่ไหมครับที่อยากเป็นน้ำมา,าพาตลอดชีวิตนะครับอีกส่วนหนึ่งคือคนที่เป็นมะเร็งครับนี่คือภาพของมะเร็งตับและมะเร็งเต้านมนะครับพอรู้ว่าเป็นหลายคนก็อาจจะเสียชีวิตหลังจากรู้เพียง6เดือนเท่านั้นเองอย่างที่เราเคยได้ยินข่าวคราวกันไปนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทําเซลล์ของเราให้แข็งแรงตลอดเวลานะครับไม่มีความเสื่อมนะครับเราก็จะมีวิถีชีวิตอายุยืนยาวและร่างกายแข็งแรงได้แต่ทํำยังไงล่ะครับ วิธีง,ง,ง่ายๆครับก็คือปรับสมดุลชีวิต5ข้อข้อที่1เลยครับต้องออกกําลังกายวันละหนึ่งชั่วโมงทุกๆวันครับข้อที่2นะครับเราต้องนอนหลับสนิทวันละ8ชั่วโมงนะครับเราหลับได้ไหมครับถึง8ชั่วโมงนะครับอันที่3ครับอากาศบริสุทธิ์ครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองครับท่านแน่ใจไหมครับว่าท่านได้รับอากาศบริสุทธิ์ทุกๆวันข้อที่4ครับไม่เครียดไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้านะครับไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าอาจจะพอทําได้แต่ไม่เครียดเนี่ยค่อนข้างยากในชีวิตสััังคมในนปจจุบ อันที่5ครับต้องเลือกอาหารดีๆกินครับมีหลักการง่ายๆแล้วเลือกผักผลไม้หลากสีเอาเป็นว่า5สีกินทุกวันซึ่งส่วนใหญ่แล้วโอกาสปฏิบัติแบบนี้ยากมากก็วิธีการง่ายๆไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาหรือว่าออสเตรเลียใชย้คือเลือกใช้อาหารเสริมครับทีนี้อาหารเสริมในปัจจุบันรูปแบบโดยทั่วไปก็อยู่3แบบครับแบบเม็ดซึ่งเวลาจะกินแต่ละครั้งเนี่ย ต้องอาศัยน้ําแล้วถ้าเกิดกินอาหารเสริมให้เห็นผลนะครับในหลักการของการแพทย์แอนตี Ag ้เอนจิมเมดิซีนต้องกินประมาณ15ถึง30ถึง40เม็ดต่อวันครับซึ่งจะกินอย่างนี้เนี่ยผมว่าน้อยคนมากที่กินได้อันที่2ครับผงล่ะนะฮะอาจจะดูดีขึ้นนะครับแม้มันย่อยให้เสร็จเรียบร้อยแต่จะกินยิ่งยากกว่าเดิมครับต้องมีแก้วเชคครับอันที่3แบบน้ําเหมือนจะย่อยกินแล้วดูดซึมได้เลยนะแต่พอจะกินแล้วเนี่ยนะฮะเปิดขวดปุ๊บต้องแช่ตู้เย็น และอยากกินเล,เล็กๆขวดพวกพาไม่สะดวกเลยครับเอเจลได้ออกแบบใหม่ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปแบบซองสวยงามนะครับดูซองแล้วเนี่ยก็บางคนบอกเซ็กซี่มากนะครับและพวกพาไปไหนได้สะดวกนะครับการดูดซึมของเซลล์ของเจลตัวนี้ล่ะก็ง่ายดายนะครับเพราะเป็นระบบการดูดซึมแผงอนาคตสามารถดูดซึมได้ในเยื่อบุช่องปากใต้ลิ้นแต่ดูดซึมมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือบริเวณลำไส้เล็กจริงๆแล้วเนี่ยพอเรากินเจลไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลผ่าน ปากผ่านลำไส้นะครับผ่านคอไปถึงลำไส้เล็กเนี่ยและดูดซึมภายในเวลา3-15นาทีแต่ถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเม็ดเนี่ยต้องมีการย่อยในกระเพาะอาหารนะครับกว่าจะผิดไปถึงลำไส้อาจใช้เวลา2ชั่วโมงเป็นต้นนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์เอเจลนั้นได้รับการยอมรับมีรางวัลและก็มี์ติฟิเคตหลายตัวนะครับ i me.